เป็นคอลัมน์ของทางใบตองแห้งนะคะ ใบตองแห้งได้บอกว่า เอ่อ Disrupt นะคะ Disrupt Disrupt นะคะ เพื่อไทย เขาบอกว่า เอ่อ เนี่ยแหละ ต้องตกผลึกก่อนนะว่าทำไมถึงแพ้ ไม่ใช่แพ้แล้วทำใจไม่ได้ ฟาดงวงฟาดงา เอ่อ คับแค้นขมขื่น โทษคนอื่นไปทั่ว มัวตีอกชกตัว อาละวาด อยากจะเอา เขาเรียกว่าจะเอาเก้าอี้ประธานสภาให้ได้เลย ระวังว่าจากผู้แพ้จะได้กลายเป็นผู้ร้ายแทน นะคะ บอกว่าทำไมแพ้ ทำไมเพื่อไทยเนี่ยถึงได้แพ้ก้าวไกล เพื่อไทยเนี่ยขายนโยบายปากท้องตามตา อ่า ตาม ตามที่ตัวเองเนี่ยถนัด แต่ความเป็นจริงแล้ว เก้า ปีที่ผ่านมาคนเนี่ยคับแค้นรัฐบาลมาก จนรู้สึกได้เลยถึงการสร้างการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่แบบพลิกฝ่ามือ ก้าวไกลเนี่ยนำเสนอสิ่งนี้ด้วยภาษาที่ชัดเจนตรงไปตรงมา ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากคำพูดของเศรษฐา สนทนากับหนุ่มเมืองจันทร์ ฟังแล้วรู้สึกมีความหวังที่เศรษฐาจะเข้าไปทำพรรคจริงจัง นะคะ เอ่อ เพื่อที่จะ disrupt นะคะ และทำการ rebrand แต่จะทำได้เนี่ย เพื่อไทยจะต้องมีการตกผลึกว่าทำไมตัวเองถึงได้แพ้ก้าวไกล ไม่ใช่ว่ายังจะทำใจไม่ได้คุกแค้นคับแค้น แม้เพราะถูกก้าวไกลโจมตีให้ร้าย แพ้เพราะ ไอ โอ บลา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  โทษคนอื่น จนไม่ยอมมองจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเอง แล้วยังเอาความคับแค้นขมขื่นมาระบาย ในการแย่งชิงประธานสภา แม้ว่าตอนจัดตั้งรัฐบาล พยายามอดทนอดกลั้น ยืนยันครั้งที่ ห้าร้อยหนึ่ง ว่าจะไม่ดัดหลังก้าวไกล ทั้งสสทั้ง เอฟ ซี ก็ยังคงฝังใจอยู่ตลอดว่าก้าวไกลนั้นไม่แคร์ ถีบหน้าแทงข้างหลังเจ็บแต่ต้องช่วยมัน งั้นจะปล่อยให้เป็นรัฐบาลไปคนเดียวไหม อันนี้ก็คือย้อนกลับไปนิดนึงเนาะ เพราะว่า ก็ได้มีจดหมายออกมานะคะ ว่าเนี่ยมีการตัดพ้อ นะคะ ต่อมานะคะก็บอกว่าพังสิครับ ไม่ใช่แค่รัฐบาลนะ ประชาธิปไตยเนี่ยพัง พรรคเพื่อไทยนั่นแหละ เลือกตั้งครั้งหน้าอาจจะต้องเหลือแต่ศูนย์หรือเปล่า ติดแฮชแท็กนะคะ เซฟ เพื่อไทย เพราะว่าหักหลังประชาชน เขาบอกทำไมแพ้ก้าวไกล มีหลายปัจจัย แต่ประเด็นหลักอย่างที่เศรษฐาได้พูด ก็คือประเมินผิด ไม่คิดว่าสังคมประชาธิปไตยอัดอั้นคับแค้น ต้องการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อไทยประเมินผิด นักวิเคราะห์ทั้งหลายก็ผิด ผมก็ผิด ผมอธิบายอยู่ตลอดเวลาเลย ยุทธศาสตร์ เพื่อไทย ที่วางตัวเป็นพรรคแมส หาคะแนนวงกว้างจากปัญหาปากท้องแล้วไปเข้า แล้วแล้วเข้าไปต่อรอง แก้ปัญหาประชาธิปไตยทีละเปราะ นั่นน่ะถูกแล้ว เพียงแต่ผมเนี่ยเลือกก้าวไกล เพราะต้องการกระทุ้งเพดาน การเปลี่ยนแปลงให้สูงกว่า จึงคิด ว่าจะต้องเลือกก้าวไกลเข้าไปเป็นพรรคอันดับ สอง ที่ไหนได้ ไม่คาดคิดเลยว่าจะมีคนคิดเหมือนกันถึง สิบสี่จุดสอง ล้านคน โดยในจำนวนนี้เนี่ยเป็นคนเสื้อแดงเยอะด้วย แบบป้าธิดาได้บอกเลย หมอเหวงก็กาก้าวไกลเหมือนกัน โอ้ เห็นไหมคะว่านปช.ตีจากจาก พรรคเพื่อไทยกันหมดนะคะ แม้กระทั่งนปช.รุ่นสุดท้ายหรือเปล่านะ ก็คือพวกอาจารย์ธิดา หมอเหวงนะคะ ก็กาก้าวไกลเหมือนกัน เขาบอกว่าวิถีการเมืองแบบเพื่อไทยเนี่ยมองโลกตามความเป็นจริงว่าไม่สามารถที่จะปะทะตรงๆกับอำนาจนิยม อำนาจอนุรักษ์นิยมได้ ชนะเลือกตั้งไม่มีปืนไม่มีกฎหมายก็ต้องประนีประนอม เจรจาต่อรองมองโลกแบบผู้ใหญ่ อาบน้ำร้อนมาก่อน แต่คนรุ่นใหม่เนี่ยบอกว่า น้ำ น้ำร้อนเนี่ยคืออาบจนตัวเปื่อยไปแล้ว อย่าไปหวังให้ถึงดวงดาว แต่ไปได้เพียงแค่ยอดมะพร้าว นะคะ โอ้โห เรียกว่าคมคายมาก แล้วก็บอกว่าวิถีการเมืองแบบนี้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ผิด เพื่อไทยไม่ใช่ไม่สู้ แต่สู้ในข้อจำกัดของตัวเอง ถูกรัฐประหารถูกยุบพรรคก็ยังกลับมาชนะเลือกตั้ง สู้แบบผู้ถูกกระทำ จนสร้างมวลชนเสื้อแดงอย่างกว้างใหญ่ แต่ข้อจำกัด ก็คือพิธาเนี่ยถูกมัดพันธนาการด้วยคดีความ ทักษิณเนี่ยเป็นเหยื่อ เผด็จการ ถูกกระทำด้วยความยุติธรรมมองแทบไม่เห็น ทางลบบ้างเลย เดี๋ยวนะคะ มันเด้งไปไหนแล้วเนี่ย สักครู่นะคะ อ่านไปอ่านมาหายไปไหน มันเด้งหายไปไหนนะ อืม อ่านไปอ่านมาหายไปไหนแล้วเนี่ย งงมาก สักครู่นะคะ หาก่อนอยู่ไหนละ อืม ก็น่าจะเป็นอันนี้นะคะ บอกว่า ไม่ใช่เพียงแค่เพื่อไทยประเมินผิดนะ นักวิเคราะห์ทั้งหลายก็ผิดเหมือนกัน ผมก็ผิด ผมอธิบายอยู่ตลอดเวลาว่ายุทธศาสตร์ เพื่อไทยเนี่ยที่วางตัวเป็นพรรคแมส หาคะแนนวงกว้างจากปัญหาปากท้อง แล้วก็เข้าไปต่อรอง อ่า จนสุดท้ายแล้วเนี่ย เขาบอกว่าโดยในจำนวนนี้เนี่ย คนเสื้อแดงเนี่ยเยอะ แล้วก็ป้าธิดาบอกว่าหมอเหวงก็ทนไม่ไหว หมอเหวงก็ต้องไปหนีไปเลือกก้าวไกลนะคะ แล้วบอกว่าวิถีการเมืองแบบโลก มองโลก มองโลกแบบความเป็นจริงในแบบฉบับของเพื่อไทยเนี่ย ว่าไม่สามารถปะทะตรงๆกับอำนาจอนุรักษ์นิยมได้ ชนะเลือกตั้ง แบบ เอ้ย อันนี้มันอ่านไปแล้วนี่ เออ อันนี้ไม่งง เดี๋ยวนะหาไม่เจอ คือพอมันเด้งปุ๊บแล้วหาไม่เจอเลย อ่า อันนี้หรือเปล่านะ บอกว่า แต่ข้อจำกัด ข้อจำกัดสำคัญที่ทักษิณถูกมัดพันธนาการด้วยคดีความ ทักษิณเนี่ยเป็นเหยื่อเผด็จการถูกกระทำด้วยความอยุติธรรม มองแทบไม่เห็นทางในการลบล้างเลยด้วยซ้ำ การต่อสู้ของพรรคเพื่อไทยจึงไปไม่สุด ทั้งอำนาจไม่ไหว ทั้งหยุดประนีประนอมเลือกตั้ง ห้าสิบ หวังว่าจะใช้สมัครเป็นตัวกลาง ก็ไปยุบพรรคตัดสิทธิ์ เลือกตั้ง ห้าสี่ ชนะแต่ทำอะไรไม่ได้เลย สุดท้ายก็เลยขอขึ้นจากเรือ นิรโทษสุดซอยเลือกตั้ง หกสอง เสนอชื่อแคนดิเดตไทยรักษาชาติ เลือกตั้ง หกหก เนี่ยพอมีสื่อวิเคราะห์หรือซีฟข่าวก็จะจับมือพลังประชารัฐเพื่อแก้ไขสว เอ่อ โหวตตาป้อม คนก็เลยเชื่อว่าเนี่ยแหละใช่เลย นี่แหละวิถีการเมืองแบบเพื่อไทย ซ้ำรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ก็มีภรรยาเพื่อนหลักป้อม ทั้งๆที่ว่าไม่เคยไปร่วมกิจกรรมกับพรรคเลย มันจึงไม่ใช่การให้ร้าย ไอ โอ แต่มันมีมูลให้สื่อซักถาม ซึ่งก็ไม่ยอมปฏิเสธ จนกระทั่งอาทิตย์สุดท้ายก็สายไปเสียแล้ว ทวีตทักษิณกลับบ้านเลี้ยงหลานยิ่งตอกย้ำให้คนเนี่ยเชื่อว่าจะประนีประนอมกับคนชนชั้นนำ ตรงกันข้ามกับก้าวไกลก็คือ extreme ซึ่งมันจะทำได้จริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้อาจจะเจ็บตัวก็ได้ แต่ขอลองสักครั้งเถอะวะ แล้วก็บอกว่าทักษิณและพรรคเพื่อไทยก็ยังเขาจะ ก็ยังเข้าใจผิดว่าทักษิณนั้นได้กลับบ้าน จะทำให้มวลชนดีใจได้สมองอัจฉริยะมาช่วยกู้เศรษฐกิจ แต่มันกลับผลักคนที่รักประชาธิปไตย รักความยุติธรรม ซึ่งเขาเนี่ยต้องการสู้กับอำนาจ แม้ว่าจะเห็นใจทักษิณก็ตาม แน่ละพรรคเพื่อไทยเนี่ยเจ็บปวดกับคำว่าสู้ไปกลับไปไม่ยุติธรรม แต่ก็ต้องยอมรับว่าสู้ไม่สุด แม้สู้แล้วเท่าที่ มีข้อจำกัดพรรคก้าวไกลชัดเจนกว่า ชัดเจนไปถึงชุดความคิด ว่าจะเปลี่ยนประเทศอย่างไร จึงจะชนะใจทุก เวทีดีเบต แน่ละพรรคเพื่อไทยเนี่ย แล้วก็ ติ่งต่างๆ เอฟ ซี ต่างๆเนี่ยเจ็บใจ ติ่งส้มที่เพิ่งงอก ระรานถักถางเย้ยหยัน พวกที่สู้มาก่อน ก็คือเด็กรุ่นใหม่ปากแจ๋วว่างั้นเถอะนะ บอกว่าซึ่งมีจริง เอ่อ เอฟ ซี นะคะ ก้าวไกลพึงระวังท่าที แต่ประเด็นสำคัญที่ก้าวไกลเนี่ยยกก็คือ ปลุกผู้คนให้พ้นจาก ให้พ้นไปจากวังวน รัฐประหาร เอ่อ แล้วก็การเมืองเดิมๆแบบเพื่อไทย ซึ่ง ผู้ที่เลือก ผู้ที่ซื้อโดยที่ทางเพื่อไทยเนี่ยแก้ไม่ตกนะคะ ก็คือคนที่เขาเลือก อืม เขาบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยทำอะไรก็ผิด ร้องห่มร้องไห้ ถูกกระทำมาโดยตลอด สุดท้ายก็ยังพ่ายแพ้ มุมมองหนึ่งก็อาจจะใช่ ไทยรักไทย เพื่อไทยถูกรัฐประหารตุลาการ อภิวัตยุบพรรคตัดสิทธิ์ยัดคดีความพยายามสู้ พยายามสร้างฐานมวลชน จนเกิดเสื้อแดงก็ถูกปราบปราม ในบริบทที่สังคมยังมืดบอด ปลุกความเกลียดชัง แต่หลังรัฐประหารสืบทอดอำนาจ เก้า ปี สลิ่มเนี่ยกลับใจคนรุ่นใหม่ลุกฮือ ก็ดันเกิดพรรคก้าวไกลขึ้นมา ชูธง ทะลุทะลวงพร้อมกับชูการเมืองใหม่ การเมืองดีโจมตีบ้านใหญ่ ในมุมมองนี้เนี่ยก็น่าน้อยใจนะ แต่ทำไงได้สังคมเนี่ยมันเคลื่อนไปแล้ว ความเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองก็เป็นเช่นนี้ ผูกประชาธิปไตยไว้ กับเพื่อไทยพรรคเดียวไม่ได้เลย มัวตีอกชกตัวก็จะยิ่งถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลัง เอาความอกหักความผิดหวังมาฟาดงวงฟาดงาก็ยิ่งเสียหาย จะกลายเป็นผู้ร้ายโดยไม่รู้ตัวนะคะ นี้ก็โอ้ฟาดแหลกเลยเนาะอืม แล้วก็ต่อมานะคะมาดูกันเขาบอกว่าพรรคเพื่อไทยและทักษิณเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วว่าจุดเริ่มต้นของการสนับสนุนพรรคเพื่อไทย แล้วก็ทักษิณอันยาวนานมันไม่ได้มาจากนโยบายที่แปลกใหม่ และเห็น ผลจับต้องเป็นรูปธรรมได้จากเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน แต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังมาจากความรู้สึก ความหวัง ประชาชนที่รักประชาธิปไตย และก็ทนเห็นความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ได้ การเข้าสนับสนุนทักษิณและพรรคเพื่อไทยจึงไม่ได้มาจากความนิยมส่วนตัวของทักษิณ น้อยไปกว่าการมองว่าทักษิณนั้นตกเป็นเหยื่อของความอยุติธรรม แล้วก็การต่อต้านประชาธิปไตยในสังคมไทย และต้องการที่จะปกป้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับทักษิณในฐานะของเหยื่อและพลเมืองคนหนึ่ง ไปพร้อมกับการเรียกร้องการกลับคืนมาของประชาธิปไตยด้วยเช่นกัน ผลจากสมมติฐานข้างต้นเนี่ยทำให้ไม่น่าแปลกใจเลย หากว่าพรรคเพื่อไทยและทักษิณในฐานะของนายทุนพรรคจะถูกปฏิเสธจากฐานเสียงเดิมของตนในคราวนี้ ในเมื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่แสดงออกให้เห็นเลยว่าตนเป็นพรรคการเมืองที่สนับสนุน ระบอบประชาธิปไตยอย่างชัดแจ้ง หากความชัดเจนคือจุดแข็งของพรรคก้าวไกลในการรณรงค์เลือกตั้งในครั้งนี้ ความไม่ชัดเจนก็คือจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยในการ ประกาศขอกลับบ้านของทักษิณด้วยเช่นกัน ที่สื่อถึงนัยยะของการจับมือกับชนชั้นนำและขั้วอำนาจเดิม กลับเป็นสิ่งที่ผลัก ผู้สนับสนุนบางส่วนให้หันหลัง เดินไปหาพรรคก้าวไกลและตัดสายสัมพันธ์ที่เคยมีต่อพรรคเพื่อไทยให้ขาดสะบั้นไปอย่างไม่มีเหลือ เพราะไม่ใช่เพียงแค่ทักษิณที่อยากกลับสู่อ้อมแขนของคนที่รักและครอบครัว แต่ยังมีผู้ชุมนุมอีกหลายสิบคนเลยที่ถูกสูญเสียไปอย่างไม่มีวันกลับคืนมาได้อีก นะคะอันนี้ก็คือความคิดของทางคุณอธึกกิจนะคะ ซึ่งได้มองต่อทางพรรคเพื่อไทยแต่รู้สึกว่า เอ่อยังมีอีกนะก็คือเขาบอกว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยให้สสห้าร้อยคนได้โหวต เพราะเราเนี่ยเลือกเขาเข้าไปแล้ววิธีคิดนี้ที่เอามาพูดกันมันก็คล้ายกับ ประชาธิปไตยสี่วินาที การนำเสนอประเด็นสู่สาธารณะ ก็คือให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมได้คอมเมนต์ได้วิพากษ์วิจารณ์อย่างน้อยก็ได้รับฟังความคิดเห็นก่อนที่จะตกลงกัน นี่เป็นการเมืองใหม่ไม่ใช่มวลชนกดดัน คนจำนวนหนึ่งก็บ่นเหนื่อยหน่ายทะเลาะกันแย่งอำนาจ เขาเรียกว่ากระหายอำนาจคุณไม่ได้เลือกเขาเข้าไปให้มีอำนาจงั้นเลือกเข้าไปทำ ทำเลี่ยอะไรนะจะเลือกเข้าไปทำเลี่ยอะไร ในเบื้องต้นทุกคนทุกพรรคก็อยากได้อำนาจกันอยู่แล้วอยากได้เร็วที่สุดมากที่สุดเพื่อทำตามสัญญาประชาคมถ้าได้อำนาจแล้วแล้วทำเพื่อตัวเองค่อยด่ากันการบ่นแบบนักการเมืองมันก็อยากได้อำนาจเหมือนกันทั้งหมดแล้ววะ คือทำลายการเมืองประชาธิปไตยให้เผด็จการ อืมนะคะก็ประมาณนี้ แล้วก็ บอกว่า อันที่จริงแล้วเนี่ยผมไม่คิดว่าเพื่อไทยเจตนาตั้งใจจะเอาเก้าอี้ประธานสภาเพื่อขัดขวาง ไม่ให้เอาหนึ่งหนึ่งสองเข้าสภา แม้ถึงตอนนั้นจริงอาจจะไม่ให้เอาเข้า แต่ผมก็มองว่าไม่น่าจะเป็นเจตนาตั้งแต่ตอนนี้แรงผลักดันมันน่าจะมาจากอารมณ์ค้างของการอกหักเจ็บใจที่พ่ายแพ้ แล้วก็ต้องการที่จะทวงศักดิ์ศรีของตัวเองคืนอย่างที่ทุกคนพูดว่าเพื่อไทยนั้น ไม่ตกผลึกเลยว่าตัวเองเนี่ยแพ้เพราะอะไร แต่ยังคงคับแค้นใจและมองว่าก้าวไกลนั้นใช้ ไอ โอ แพ้เพราะว่าถูกโจมตีให้ร้าย เพื่อไทยจึงหวังกู้คืนด้วยการชิงเก้าอี้ประธานสภา ซึ่งมีข่าวว่าจะเป็นหมอชลน่านที่จองตำแหน่งนี้มาตั้งแต่ต้นแล้วด้วยซ้ำ หวังว่าถ้าชนะอันดับหนึ่งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะเป็นประธานสภาอย่างสง่างาม ที่ไหนได้เสียความรู้สึกผนวกกับความเจ็บใจคิดว่าแพ้เอ่อคิดว่าแพ้ เพราะว่าเพื่อไทยนั้นทำอะไรก็ผิดก็เลยจะเอาให้ได้แล้วไพล่ไปอ้างว่าสมบัติผัดกันชมอย่ากินรวบ ท่าทีอย่างนี้ของพรรคเพื่อไทยที่ตอนแรกยังเป็นเพียงแค่ตัวบุคคลออกมาพูดแต่ต่อมากลายเป็นแถลงการณ์ของพรรค มันอาจจะไม่นำไปสู่การแตกหักแต่จะนำไปสู่การอาการหนักของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละ อาการหนักมองว่าก้าวไกลใช้มวลชนกดดันมันไม่ใช่มันคือการเสนอประเด็นให้ สาธารณะนั้นถกกันด้วยเหตุผล แล้วที่ว่าก้าวไกลจะผลักดันแต่วาระของตัวเองอันที่จริงแล้วเนี่ยกฎหมายที่ก้าวไกล เตรียมที่จะผลักดัน มันก็คือกฎหมายเรื่องสิทธิเสรีภาพประชาชนเป็นส่วนใหญ่ ก้าวไกลได้บอกไว้แล้วว่าถ้าประธานเป็นก้าวไกลก็จะเข้าไปเปลี่ยนรัฐสภาให้โปร่งใส มีประสิทธิภาพเพื่อไทยก็ควรจะบอกตัวเองให้ทำอะไร ไม่ใช่ให้คนเนี่ยเข้าใจผิดว่าต้องการเพียงแค่หัวโขน ความเสียหายครั้งนี้ยาวหนัก และจะส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาล แม้ไม่ว่าใครยอมใคร แม้ตั้งรัฐบาลได้สมมตินะเจรจากันได้เพื่อไทยยอมให้ก้าวไกลหรือว่าก้าวไกลยอมถอยให้เพื่อไทย ถึงแม้ว่าผู้นำ พรรคอย่างอุ๊งอิ๊งเศรษฐาและอีกหลายๆคนจะยังหนักแน่นและจะยังมีสส เอฟ ซี ไม่เข้าใจไม่พอใจก่อวอร์ดตีรวนก้าวไกลอยู่ตลอด ด้วยความฝังใจว่าพวกกูแพ้เพราะว่าก้าวไกลนั้นไม่แฟร์พวกกูสู้มาตั้งแต่ปีสี่เก้า แต่ก้าวไกลเนี่ยไอ้พวกฉกฉวย นะมาชุบมือเปิบ ชูวัฒน์เนี่ยกลัวด้อมส้มจะเป็นเรดการ์ด ผมว่าตรงกันข้าม นะคะนี่ก็เป็น แนวความคิดนะคะของทาง อ่า อ่า เขาเรียกอะไรนะ อธึกกิจนะคะ โอ้โห แล้วก็ยังมีอีกอันนึง บอกว่าเห็นใจเพื่อไทยนะ แต่ว่าการจัดตั้งรัฐบาลโดยพรรคก้าวไกลเนี่ยยังเดินหน้าแม้ว่าจะมีการทะเลาะเบาะแว้งของชลน่านสิทธา หรือว่าวิวาทะในการช่วงชิงประธานสภาของทั้งสองพรรค ท่ามกลางอารมณ์ค้างนะคะ ก็คือเนี่ยแหละทำใจไม่ได้กับการเลือกตั้ง ก็คงต้องชื่นชมอุ๊งอิ๊งว่าหนักแน่นมั่นคง แล้วก็ยังยืนยันเหมือนเกเหมือนเดิมนะคะว่าไม่หวังส้มหล่น แล้วก็จะช่วยก้าวไกลผลักดันบน ผลักดันไปเป็นรัฐบาลให้ได้ แล้วก็บอกว่าคนมองในแง่ร้ายอาจจะคิดว่าเพื่อไทยเนี่ยเล่นเล่ตีสองหน้า บอกว่าแต่ถ้ามองอย่างมีสติก็จะเข้าใจเลยว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะฟื้นคะแนนนิยม ก็ไม่มีทางเลือกอื่น ก็คงต้องยืนหยัดหนุนก้าวไกลให้เป็น รัฐบาลให้ได้ ถ้าจะเป็นฝ่ายค้านก็เป็นไปด้วยกันอย่างเช่นที่จตุรนต์ฉายแสงได้กล่าว แล้วก็บอกว่าอุ๊งอิ๊งเศรษฐาน่าจะเข้าใจในข้อนี้ดี แต่สสแล้วก็ เอฟ ซี เนี่ยทำใจไม่ได้ มีคลิปร้องห่มร้องไห้นะคะ บอกว่าเพื่อไทยทำอะไรผิด มองว่าแพ้เพราะว่า ไอ โอ เพราะว่าถูกใส่ร้าย ในขณะที่ว่าเศรษฐาเนี่ยสนทนากับหนุ่มเมืองจันทร์มองว่าเพื่อไทยเนี่ยขายนโยบายปากท้องตามถนัด แต่ เก้า ปีที่ผ่านมาคนก็รับ คับแค้นรัฐบาลมาก อันนี้รู้สึกจะ ซ้ำก็คือคล้ายๆว่าอันนี้เป็นบทความก่อนหน้านี้ แต่ว่าบทความใหม่ของคุณ อธึกกิจเนี่ยก็ได้รวบรวมไอ้ไอ้ของเก่าเนี่ยสมทบเข้าไปด้วยนะ เพราะฉะนั้นมี่ก็จะขอไม่อ่าน นะ เพราะมันจะยาวไป ก็ประมาณนี้นะ อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ ลองแสดงความคิดเห็นนะ เพราะว่าณวันนี้เนี่ยมีเซเลบหลายคนเลย มีทั้งคุณอธึกกิจนะคะ มีทั้งอาจารย์สมศักดิ์เจียม มีทั้งคุณชูวิทย์นะคะ แล้วก็มี ก่อนหน้านี้อีกท่านหนึ่งด้วยใช่ไหมเอ่ยนะคะ จำไม่ได้แล้วแต่ว่าโอเคใดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปก็คือมิจำได้ว่า ทาง อาจารย์สมศักดิ์เนี่ยเขาก็ได้พูดว่าเขาไม่เห็นด้วย เขาบอกว่าตื้นเขิน นะ อาจารย์สมศักดิ์บอกว่าทางคุณอธึกกิจเนี่ยวิเคราะห์เพื่อไทยตื้นเขินมากนะหัวเราะ เดี๋ยวเราไปดูประโยคนี้กันนิดนึงก่อนที่เราจะลาจากกันไป นะ บอกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะมีหาก่อน อ่าอันนี้นะคะอาจารย์สมศักดิ์บอกว่า เห็นใบตองแห้งเนี่ยเขียนวิเคราะห์ว่าทำไมเพื่อไทยจะต้องได้ประธานสภาอยากจะหัวร่อหรืออยากจะร้องไห้ดีเพราะว่าวิเคราะห์ได้ตื้นเขินมาก วิเคราะห์ได้ตื้นมากหัวใจของพรรคเพื่อไทยที่ต้องการตำแหน่งนี้ก็คือ อ่าโฟกัสไปที่ความสัมพันธ์กับ กษัตริย์วชิราลงกรณ์อย่างเดียวเลยนะตัว ตำแหน่งเนี่ยจะต้องเป็นตัวกลางสัมพันธ์กับกษัตริย์และจะเกี่ยวพันถึงแผนของการกลับมาของพรรค ของของของทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็คือทักษิณนั่นเอง ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่ตบเท้ากันออกมาเรียกร้องคร่ำครวญถึงประธานสภา นะคะก็อันนี้ก็คือความต่างเนาะก็อ่านให้ครอบคลุม ต่อมานะคะโอ้โหอาจารย์สมศักดิ์โพสต์อีกแล้วนะคะรู้สึกจะประมาณ อืมโพสต์อันใหม่นะคะบอกว่าในการเจรจาระหว่างก้าวไกลกับพรรคเพื่อไทยทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู หรือว่าประธานสภาเพื่อไทยเขารู้ไงว่าก้าวไกลเนี่ยจำเป็นที่จะต้องง้อพรรคเพื่อไทยทุกเรื่องเลยเพราะว่าถ้าอยากจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ย ก็ไม่ต้องง้อเพราะว่าสามารถจะไปจับมือกับพรรคอื่นๆได้นะปัญหาก็คือก้าวไกลเนี่ยอยากเป็นรัฐบาล ก้าวไกลก็ต้องถามตัวเองก่อนว่า อยากเป็นมากแล้วมันจะคุ้มหรือเปล่าเพราะว่าตลอดเวลานะคะเราก็ได้รายงานให้ฟังว่า อาจารย์สมศักดิ์มองว่ายังไงเนี่ย พรรคก้าวไกลไม่สามารถตั้งรัฐบาลได้แน่นอนนะคะก็คือจะต้องไปเป็น พรรคฝ่ายค้านสถานเดียวเลยนะคะโอ้มีตกใจมากเลยนะเกือบห้าชั่วโมงอะตกใจมาก <laughs> นะโอเคคงจะไม่ไหวแล้วนะก็ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะมีตกใจจริงๆ <laughs> นะก็ขอบคุณทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็อย่าลืมนะคะเข้ามา แสดงความคิดเห็นร่วมกันได้นะคะว่าคุณไม่เห็นไม่เห็นด้วยกับใครนะคะไม่เห็นด้วยกับคุณโบไม่เห็นด้วยกับอาจารย์สมศักดิ์ไม่เห็นด้วยกับคุณอรรถกิจ ไม่เห็นด้วยกับ อ่าใครนะ คุณโบณัฐฐาอะไรแบบเนี้ยคุณชูวิทย์อย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวนะคุณเขาถกเถียงอะไรกันอยู่นะคะเดี๋ยวขอตามอ่านนิดนึง อืม อ๋อมีการพูดคุยกันนะคะ โอเคแต่ว่าวันนี้เนี่ยมี่ไม่มีเสียงแล้วแหละเพราะว่ามันเกือบจะห้าชั่วโมงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ อ่าขอให้ทุกคนนะคะ ลองแสดงความคิดเห็นของตัวเองดูนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยเราก็ยังต้องสู้กันต่อไปนะคะ อืมยังไงเอ่ยเดี๋ยวขอตามอ่านนิดนึง อืม โอเคนะคะ ก็ประมาณนี้ อ่า บอกว่าไปซื้อน้ำเต้าหู้ร้อนๆ เออ ใช่ ตอนนี้มี่แบบอยากทานอะไร เออ ดื่มอะไรร้อนๆมากๆเลยอะ คือมัน มันไม่ไหวแล้วอะ แสบคอนะคะ โอเค อ่า อันนี้คือพยายามที่จะปิดภารกิจตัวเองให้จบสิ้นไง สปิริต <laughs> เกือบห้าชั่วโมงนะคะ ขออภัยจริงๆ คือมี่ต้องลาไปแล้วนะคะ